ขอถามอะไรอย่างสิ ทำไมเราไม่สนิทกับขวัญแล้วอะ
โห นี่อ่านหนังสือทั้งวันเลยเหรอเนี่ยปลื้มอ่ะ อันนี้ เราแวะไปเอาชีสที่ห้องเธอมาให้
อืม
ไผ่เราอยากกินบราวนี่อ่ะกินปะจะได้สั่งมาสองชิ้น
ทำไมมากับมัน
ก็บังเอิญเดินเจอกันอ่ะ
บังเอิญเหรอ
เอาอีกแล้วนะยังไม่เลิกคิดอีก
ก็เธอบอกจะไม่ทำอีกอ่ะ
เดี๋ยวขุดได้ปะ นึกว่าจบไปแล้วนะเรื่องเนี้ย ถ้าเราจะปิดเธอนะ เราไม่ต้องให้วินเดินมาด้วยก็ได้เธอก็ไม่รู้หรอก แต่เราบริสุทธิ์ใจไง บอกว่าไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไร เชื่อเราปะล่ะ
เราเชื่อใจเธอ แต่เราไม่ไว้ใจมัน
ถ้าเราไม่เล่นด้วยสักอย่างอ่ะ ก็โอปะ
แต่เธอก็เคยเล่นด้วยนี่
ถ้าคบกันแล้วคิดอย่างเงี้ย ก็งี่เง่าไปแล้ว แค่เชื่อใจกันยังทำไม่ได้อะ ก็ไม่ต้องคุยกันดีกว่าวะ เราเลิกกันที่เถอะนะไปมีเรื่องกับชาวบ้านเขาเนี่ย มันไม่ได้เท่เลย
เกี่ยวอะไรกับเธอด้วยอ่ะ
เคยนึกนะ ว่าเธอจะงี่เง่าน้อยกว่านี้ เฟลว่ะ